พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
แล้วพ่อจับ
ปูนปูน
รอบหน้าก็ได้ครับพี่ซื้อตั๋วยังครับ ซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์กาแฟครับ
ไม่ได้กางให้ลูกเลยครับบังปิดเลยหุบเลย
พูดเลยว่ะ
เออ โอ้ ว้าว ว้าว
พ่อจับดีลูก
แม่บังเหรอ แม่บังลูกไหม
เออ
ว้าว เออเพชรบุรีเหรอ แม่พาดูสิ ข้ามสะพานด้วยอิด
ทำสะพานด้วยสะพานแล้วครับ เฮ้ย
อย่าเอามือออกไปนะ ว้าว
ดูรางรางมีไหมหมอนเลย เหล็กกล่องธรรมดา ประจวบสุราษฎร์ตรัง
กินสแน็คแจ็คขึ้นรถไฟ
นี่เป็นทางแยกเลย
สบายใจจัง สบายใจจัง ว้าว โอ้โค้ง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  อ่ะ
เปลี่ยนเกียร์แล้ว
โค้ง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  โค้งว้าว คุณพ่อ
ครับผม
ยิ้มหวานหน่อย
เออเสียงเหมือนของจริงเลยเว้ย ไปสะพานตรงนี้ไหม
ไหน
นี่ไงที่เขามาเล่น ชิงช้าหรือเปล่าตรงเนี้ย ได้กี่รอบได้รอบหนึ่งเหรอ
มีกองฟางด้วย
ไอ้ลูกกระจกกระจก
มีทุ่งนาด้วย
ถึงแล้วถึงสถานีแล้ว
โอเค ไป
โอเค